วันเก็บคะแนนอ่ะ เราจะเข้าทางไหนเพราะว่านี้พี่ดูเมจิกจากตรงนี้ ถ้าเรามาให้คุ้นเคยว่าเอ้ยเราจะมาทางนี้นะ ก็ต้องมาทางนี้ก่อน แล้ววันสำคัญอ่ะค่อยมาทางนี้
อ๋อโอเค
อ่าวันสำคัญมาทางนี้เราก็เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยเราจะเคลียร์ก็ค่อยว่ากัน แต่วันนี้ขอเริ่มเดียวเลยเหลี่ยมไหนที่มันเล่นไม่ได้ไม่ต้องเล่นนะ เหลี่ยมซ้ายโดยเฉพาะเหลี่ยมซ้ายที่ไม่ไม่ถนัด
มัน ไม่ต้องฝืนไม่ไม่ต้องฝืนยิงเพื่อนขนาดนั้นนะเฮียเอาตัวเองตายอ่ะ
เออ เอาเอาตัวเองเลือกเอาตัวเองรอดก่อนเอาง่ายตรงนี้เป้าหมายคืออย่าดาวคนแรก อย่าดาวคนแรกเลยใครจะดาวก็ปล่อยมันดาวไปช่วยเท่าช่วยได้เท่าที่ช่วยพอ
เล่นได้อยู่แล้ว
ไม่ต้องเอาที่เราไปเสี่ยง
ถ้าถ้ามันฮิวจนเกิดเคยชินอ่ะมันจะเล่นบักจุดเกิน
ไม่เอาแต่ว่าถ้ามีของขยับเลยนะ แต่ว่าเล่นเล่นได้เลยนะเพราะว่ามีที่เดียว หนึ่งก็คือเขาอยู่ด่านที่สองเล่นเขาแล้วเขาแค้นเราไม่ได้เพราะว่าถ้าเขาตกรอบก็คือจบ เอาแค่สองเกมนี้ก่อน แล้วก็วันนี้ ก็เดี๋ยวพี่บีฟไปแล้วคร่าวๆอันนี้เลือกเอาอยู่ที่รายที่เลือกนะ การเรียนของมือสมัครเล่นได้เลยนะ การนักซอฟเดี๋ยวเปลี่ยนเรื่องเรื่องสไนถ้าดิวอยากเล่นสไนคือแบบไหนให้ดิวเดี๋ยวดิวบอกเพื่อนนะ สามคนนี้จะไม่ว่าว่าเขา
มีแค่แมปนิโคล่าเอ้ยไม่ใช่
เล่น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 อารมณ์ความรู้สึกคล้ายๆ
บัก
วี แอล อ่ะที่ยิงตกรอบไปแล้วอ่ะ
อ่ะ
โอเค
เยี่ยมยี่สุดจัด
วันนี้ขอให้เต็มที่มา
วันแรกสำคัญขอฝากหน่อยนึงวันแรกสำคัญมากเกมแรกยิ่งสำคัญมากอย่าหลุดเร็ว
เออ
จากประสบการณ์ของเมื่อวานคือสี่เกมแรกมันไอ้สี่ทีมแรกมันหายไวมากมึงต้องรีบแล้วมึงไม่ต้องขำดิไอ้เหี้ยแล้วก็บอกบอกไปกันดีๆหน่อยพี่อยากให้แจ้งกันชัดๆหน่อยแบบใครใครต้องรอเหมือนเมื่อกี้นี้ตอนซ้อมอ่ะไอ้ดิวมึงยังไม่ถึงจุดเล่นอ่ะมึงก็บอกเพื่อนเรากูแป๊บนึงยืนให้กูหน่อยถ้ามึงไม่บอกมันก็ไม่ทัน
ไม่พี่ ตามหลักแล้ว ตามหลักแล้วมันโดนไปมันต้องหยุดไงแต่มันวิ่งใส่
อ่ะ เออโอเคเท่านี้ล่ะมึงพวกมึงทำได้อยู่แล้ว
มาเหลี่ยมซ้ายไปเลยนะ เหลี่ยมซ้ายมานะน้อง
ตัดเหลี่ยมซ้ายทิ้งเหลี่ยมขวาลูกเดียวสแนปเห็นแต่ปืนมา
เตรียม โอเค มา
พร้อมวันนี้เต็มที่หนึ่งสองสาม
หนึ่ง อีพีสู้นะ
เอ็กพี
เต็มที่ จากนั้นแหละเราชิวๆ
ไม่เอาเสื้องานเหรอ
เฮ้ยเราจะเอาสุดอ่ะ
ว่าด้วยว่าน้องเก่งเลย
เฮ้ยเฮ้ย เราสิบสี่ไปแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยระวังเราแจมเหี้ย เฮ้ยเราปิดเองนักเลงพอ
สามพี่เราเหลือสี่พี่สิบห้าทีมแล้ว
เราปิดเองนักเลงพอยังไง หลังไอ้ตัวเดียวเอง เอาแล้ว หลังไอ้ตัวเดียว เอ
เฮ้ย
อ
เอา
สวยสองเอง
เอาเว้ยเอาเว้ย
เฮ้ยล็อกหนึ่งเฮ้ย
เฮ้ยมาดิ
ไอ้ดิวล้มไอ้ดิวเหี้ยดิวล้ม เอาสาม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 
สามสองพี่ลดได้พี่สามสองพี่
สามสองเหรอเฮ้ย สามสองมาดิ เหี้ยสะบัด เออกดดันมันไป ต้อนมันไป อุ้ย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 ระเบิดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยวันวันใจช่องรถเฮ้ยเจ็บเจ็บ
เจ็บตัว
ว้าว
มาดิ
ตัวเดียว ตัวเดียว
สุดยอดสุดยอด
หมูย่าแรก
เสียงเหน่งนะเมื่อกี้นี่ไทยแลนด์ไทยแลนด์ เนี่ยเนี่ยบอกเอามันหน่อย มาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้ว
And you can be M V P of Free Fire World Series twenty twenty-three. เราเป็น key player ของ EXP เรามั่นใจไหมว่าครั้งเนี้ยเราจะได้ M V P ของ Free Fire World Series
มั่นใจครับว่าจะเอา เอ็ม วี พี ให้ได้ครับ
Wow. I have confidence that I'm gonna be the M V P. I love your attitude. I hope you get that. And what is your team target in today? Are you confident in later games? วันนี้ทีมแบบมั่นใจมากแค่ไหนกับของวันที่สองของการแข่งขัน
อ่ามั่นใจเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
I have one hundred percent confidence and we gonna do our best. Are there any words you want to say to your opponents? มีข้อความอยากฝากถึงศัตรูทีมอื่นไหมคะ
ไม่ไม่มีครับไม่มี
So I don't have any.
So anything to say to your Thai fans? Since yesterday, a lot of comments were calling your teams to be M V P and to be the winners. มีข้อความอยากฝากถึงทีมไทยไหมคะ เนื่องจากว่ามีคนคอมเมนต์แบบอยากเห็นดิวเล่น อยากเห็น M V P แฟนๆ
โคตรหาเสียงเลย เสียงเน่งเสียงเน่งชัดๆเลย เอ้ยเล่นเอ้ยเล่นผมผม ไหนผมอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ย สวย มาเฉยเลยคุยกันสองคน
บอกแล้วว่ามาบอกบางต๊อกเอาให้บางต๊อกเอาให้ ไปเขียนแคปชั่นหมดเลยบางต๊อกไม่ได้
แน่นอน
เราจะกลับ
ไปกลับมาสิ
ถ่ายกับทีมไทยก่อนไหมครับ
เอานี่ครับ
ถ่ายกับทีมไทยก่อนไหม
พี่ถ่ายให้พี่ถ่ายให้มา
เอาผมไม่ได้ เอฟ ซี ทีมนี้อ้าว
เกลียดทีมนี้ครับพี่
ทีมที่ซ้ำตบผมแล้ว
เฮ้ยใส่เสื้อถูกวันด้วยเนี่ย
น้องมาถ่ายรูปแล้วทุกคน
ซื้อให้กูใหม่เลยครับ
พี่เบลพี่เบลมาพี่เบลมา
ทุกคนจริงๆวันนี้เป็นวันเกิดพี่บิ๊กนะ เดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์พี่บิ๊ก คือพี่เมลผมก็ซื้อซื้อเค้กซื้ออะไรมาแล้ว เดี๋ยวรอกลับห้องนะครับผม พี่บิ๊กจะไม่รู้ตัวนะ
ไอ้หัว หัวด้วยสไน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมผมมาดูได้ไหมครับแบบมันนั่งดูไลฟ์สดตรงนี้
อ๋อ ได้เลย
แล้วมึงก็แบ่งพลังเก่งมากเลย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้มีเรามานะ
มีเราใช่ไหมครับ
น้องน้องมาจากไหนอ่ะโอมาไกลอ่ะ
น้องมาจากซีที
โอ้โห
พี่กำคีแม่สีเกตแล้วเนี่ย
มาใครอ่ะ
มาคนเดียวครับแล้วทีนี้ผมก็เจอเจอทีมบราซิลครับแล้วเขาก็ชวนผม
เออน้องคุยกับน้องคนชื่ออะไร
เออผมไม่ผมไม่ทราบครับแต่ว่าเขาพูดภาษาแฮนซัมไม่ได้พูด
โอ้โห
เรียบร้อยฮะ
คิวบอยคิวบอยคิวบอย
เขาจะลงโทษมึงเขาจะลงโทษมึง
ฮะ
คุยกับต่างชาติเขา
เอาออกไหมเหรอ
กลับไป
ก็ไปยิงทีมเขาอ่ะ
กลับไปนี่บิ๊กคาแคร์ทำงานปะเนี่ย
ฮะ
นี่ไงบิ๊กคาแคร์
อ๋อบาร์เบอร์ไอ้เหี้ย
ไม่เอาอีกนะ
ได้ไหมไอพี่อะไรนะครับ พี่ชื่ออะไรนะครับ ถ่ายได้ไหมพี่
ชื่อเอ็กค่ะ
วะไม่ใช่แล้ว แต่ไม่ค่อยเห็นหน้าพี่เนาะ พี่เข้ามาช่วงไหนพี่
เข้ามาช่วงไหนคืออะไรยะ
ปกติเห็นแต่พี่เมล ใช่ไหม
ตอนที่แกไปถ่ายคลิปฉันก็อยู่ด้วย
อ๋อช่วงหมายถึง
ตอนที่ถ่ายรูปก็อยู่ด้วย
ปีก่อนๆด้วยพี่เห็นแต่พี่เมลอะ
ปีก่อนอยู่ยุโรป
อ๋อพี่ย้ายไป
โตมุนโดไง
อ๋อ
ใช่พี่อยู่ยุโรปอยู่วัตโตมุนโด
แล้วเขาอันนี้แล้วเหรอพี่
ก็ยุโรปไม่มีก็เลยมานี่ไง มาอยู่ช่วยคนไทยเนี่ย
ตอนนี้อยู่กันมีเดียเหรอพี่
ฮะ
ตำแหน่งอะไร
อยู่กับลีน่านี่ไง
ตำแหน่งอะไรพี่
marketing
marketing
ก็วิดีโอที่เธอไปถ่ายนั่นแหละ
อารมณ์เหมือนคุณครูนะเดี๋ยวเนาะ
เอา
คุณครูดุๆหน่อยอะไรเงี้ยครับถือไม้เรียวอะไรเงี้ย
ใช่นั่นแหละสบาย
ปล่อย
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์วันเกิดพี่บิ๊กครับวันนี้เจ้าตัวยังไม่รู้นะตอนนี้เจ้าตัวไม่รู้คิดว่าทีมงานกำลังคุยเรื่องกฎนึกว่าโดนนึกว่าทำผิด
เออ
นึกว่าทำผิด
คิดว่าเรื่องของแท้
นึกว่าทำผิด
อ๋อ
ไปดู
พร้อมยังพร้อมยัง
เหนื่อยว่ะท้อว่ะเจ็บหำด้วยปวดหัวด้วย
เดี๋ยวไป
เอาค่ะ
ไปไปดูก่อนก่อนดูก่อน
พี่พี่พี่มาพี่ผมว่าไปชวนไปซื้ออะไรอย่างนี้ ผมก็ไปซื้อนะ
ได้
ฉันบอกว่าพี่ไอ้พี่หาอะไรกินดีกว่าพี่หาอะไรกิน
พี่ไปตีน้อยอะไรเงี้ยตอนแรกว่าจะไปตีน้อยกัน ถามว่าจะไป
ตีน้อยพี่ ไม่จะไปกินแต่น้อย
พี่แบบเวก ทำอะไรอยู่
บิ๊ก
ว่าไงครับ
เราจะไปเนี่ยตีน้อยอะพี่
ใครพาไปกินแล้วเนี่ยฉลองแชมป์ประจำวัน
เอ้าแล้วไอ้ น้องไม่ไปด้วยเอารถใครไปพี่
รถผมไงพี่
พี่เมลมาคุยกับพี่ด้วย
ไม่ให้เอาไม่ได้ให้เมลไปไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ก็
ไม่ได้ให้เมลไปไม่ใช่เหรอ
แป๊บนึงได้อยู่พี่
เอาเร็วเขารอกันหมดเนี่ย
หิวพันหิว
ไม่มีเสียงด้วย ใครปิดไฟ ใครปิดไฟกู Happy birthday Happy birthday จุดเทียนไม่ได้ Happy birthday
ว้าว
ถือว่า
เป่าทิพย์
ขอพอแล้วคุณทุกนะพี่
เป่าทิพย์เอา
สมัยใหม่ครับ
เอาง่ายๆเลย exp วงเข้าวงฟ้าก็เข้าที่หนึ่งของโลกถือถ้วยแชมป์ด้วยกันทุกคน สาธุเพียง
เก็บมาตั้งแต่เช้าเทียนเทียน
ไม่เดี๋ยวเทียนไม่ไหน ไม่เทียนนี่เหรอ
เปิดไม่ได้
บลูทูธ
เรียนบลูทูธ
เนี่ยมีที่อะไรนะสแกนควันอ่ะ
ได้พี่ถือว่าครบองค์ประกอบ
อุ้ยน่าอร่อยจัง
อ๋อ ถ้าจุด
เรียบร้อยเลยพี่เรียบร้อยเลย
อ๋อ
เดี๋ยวสัญญาณเตือน
ได้
อ๋อไม่ได้ใช่ไหมพี่
เมื่อเช้าไอ้ตังเพิ่งโดนไปควันขึ้นปุ๊บเขามาเต็มห้องเลย
เอาเรียบร้อย
จริงเหรอ โดนเก็บตังค์ไหมอ่ะ
ไม่รู้มันโดนวันเนี้ยควันน้ำร้อนในห้องน้ำ
เย้โอ้ยได้เค้กกิน เย้ขอบคุณครับเย้ขอบคุณครับ
ซื้อมาตั้งแต่เมื่อเช้า
จริงเหรอ
เออ
ทำทำทำเป็นนิ่งๆไว้ใช่ไหม
ไอ้ผมไม่รู้เรื่องว่ะ
ไม่ต้องเปิดเปิดไฟไฟถึงแจ้งเตือน
อ้าว มาเร็ว เอา
มาแล้วเหรอ
แล้วครับ
เค้กกินแล้วเอา
บิกิน้อยบิกิน้อย
เยี่ยวอ่ะ
คนต่อไปเนี่ยคนนี้
ไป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 
thank you พี่ thank you ทุกคน
ค่ะพี่แมว ไปกินข้าว
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้พี่ไป
ติดงานไหม
ไอ้นี่นะ
หนูไปเล่นกับหนูนะกับผ้าหอม
เดี๋ยวหนูนากับพ่อหอมก็จะไป ได้แชมป์ไปด้วยกันทุกคนได้แชมป์ได้แชมป์
เย
เป็นการเป่า
้
พี่ไปไหนกันเนี่ย
เค้กแบบสมัยใหม่นะบลูทูธ
อันนี้ห้องพี่ใช่ไหมโอเคไปแล้วพี่
อ๋อโอเคไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อยู่ห้องกลัวผีเหรอ
เฮ้ยคนเดียวก็ได้นะ
ไม่กลัว ไม่ผมโดนเสียงดังๆอ่ะแบบว่าแบบอะไรที่มันแบบว่าแปลกๆอ่ะผมจะปวด
อ่า
ดูตาแป๋วเลยอ่ะ
หัว เสียงมันแบบยังไงไม่รู้อ่ะโดนแล้วปวดหัว
ดูตาตาโตมาก
งั้นก็สั่งอะไรมากินเอาไม่ว่างั้นน่ะ
ไม่ไปกันเหรอ
ถ้ากินแบบวันใกล้ๆสุดท้ายอ่ะถ้า
ไม่ไม่ไอเดียวมันปวดหัว
หรอ
ไอ้มันสั่งอะไรมากินเอาพี่พรุ่งนี้
กินใกล้สุดท้ายได้
อ๋อได้
พรุ่งนี้แข่งวันหนึ่งอะ
ได้
เดี๋ยวเราไปกันเอ้ยเดี๋ยวพี่ไป
แข่งต่อเลยเหรอ
ถ้าไปฮะไปเหรอ
กินวันเกิดพี่บิ๊ก
เฮ้ย
โอเคครับ
อ่า
เอาว่ะ
พี่บิ๊กเลี้ยงนะเดี๋ยวพี่บิ๊กเลี้ยง
เฮ้ย สบายแล้ว
เอาแล้วแล้วแล้วหัวสต็อปอ่ะ
ฮะ
หัวสต๊อปเดี๋ยวกลับมาทำให้กินมันจะกินแป๊บเดียวเอง
โอเคพี่สต็อปสระผมละ
โอเคน้อง ไอ้ต๊อบเดี๋ยวเองสาผมรอไปด้วยแล้วก็เล่นเกมก่อนเดี๋ยวพี่มา
ชาสระผม
ก็ขอพี่ไปกินข้าวกว่าจะกลับมาก็ทันอยู่ ก็เป่าให้แห้งด้วยก็ดี
เดี๋ยวตามนุกก่อน